ก็มีคนโทรศัพท์มาหลายคนว่าพี่เดช่วยไปแจ้งความดำเนินคดีกับพิธีกรต่อเต่าหน่อย นะเทปละ600,000นะครับ10 เทปยังไงอ่ะเชียร์ดิไอคอนเลยนะครับ พิธีกรต่อเต่าจะโดนข้อหาสนับสนุนฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ ก็มีหลายคนก็บอกว่าให้พี่เดช่วยไปแจ้งความให้หน่อยนะครับ นะผู้เสียหายก็บอกว่าพี่เดช่วยไปแจ้งความพิธีกรต่อเต่านะ10 เทปเทปละ600,000เนี่ย นะ อวยดิไอคอนเนี่ยสมควรจะถูกดำเนินคดีไหมล่ะพี่น้องประชาชนคิดว่าอย่างไรล่ะ นะครับคิดว่าอย่างไรนะครับก็มีคนเชียร์ผมอยู่พอดีวันศุกร์เนี่ย ผมจะต้องวันนี้วันอะไรล่ะครับนะครับวันนี้อะไรครับ วันนี้วันพุธนะครับวันศุกร์เนี่ยผมต้องเดินทางไปต่างประเทศผมก็ไม่รู้จะมีเวลาจะไป หาเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่าไปแจ้งความไหมก็มีคนโทรศัพท์มาหลายคนว่าพี่แดช่วยไปแจ้งความดำเนินคดีกับพิธีกรต่อเต่าหน่อย นะเทปละ600,000นะครับ10 เทปยังไงอ่ะเชียร์ดิไอคอนเลยนะครับบอสคนนั้นเก่งอย่างนี้เก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้รับไปเทปละ600,000ครับรับจ้างอวย นะมันน่าจะโดนข้อหาสนับสนุนการฉ้อโกงประชาชนหรือไม่รับโทษ2 ใน 3นะครับบางคนบอกหวานเจี๊ยบไปแล้วนะครับสบายๆครับ นะหมาสองรางกินสองเด้ง นะรับเงินจากผู้เสียหายด้วย รับเงินจากบอสพอด้วย ใครครับนะครับนะก็ไม่รู้นะใครเป็นหมาสองรางอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครหมาสองรางเมื่อวานนี้ไม่ได้ดูโหนกระแสละ ก็ดูแต่พวกคลิปสั้นๆที่เขาส่งมาช่วยผิดคนหรือว่าไถผิดคน นะจะรีดจะไถใครก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่เขาฝากไปถึงใครเนี่ย ฝากไปถึงนักร้องผู้หญิงหรือนักร้องผู้ชาย นักร้องผู้ชายก็มีนักร้องผู้หญิงก็มีนะครับมีแต่พระเอกและนางเอกนะครับ จุดจบครับใครที่เป็นนักร้องเนี่ย หลายๆคนก็ประก่อนสมัยก่อนก็มีนักร้องอ่ะร้องไปร้องมามีคลิปเสียงและเงินไปติดรั้วก็หมดอนาคตไปบางคนร้องไปร้องมาก็รวบรวมผู้เสียหายพอรวบรวมเรียบร้อยก็ไปไง ไปตบทรัพย์เขาเขาก็แบล็กเมลอัดคลิปอัดอะไรไว้ก็จุดจบร้องไห้ร้องห่มกันไป จนบางคนก็บอกร้องไห้หาพ่อเธอหรือ นะครับเราก็ไม่รู้นะครับ นะเราจะไปว่าใครไปร้องไห้ทำไมอะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทัวร์ลงโดนสังคมด่าประนามเนี่ย นะโดยเฉพาะสังคมโซเชียลเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของคุณหรือเปล่า ผมก็พูดลอยๆไปนะไม่ได้หมายถึงใครนะบรรดานักร้องนักตบทรัพย์ นะทั้งหลายนะฮะ
รวบรวมผู้เสียหาย
นะครับ
พอรวบรวม
ไหนใครบอกว่าเฟซบุ๊กไม่มีเสียงครับโสพลสงสัยหูจะไม่ค่อยดีแล้วมั้งเนี่ย โสพลสุประพัฒนกิจเสียงไม่มาครับเนี่ยนะครับเนี่ยชัดเจนเนี่ย
หาพ่อ
นะครับนะเสียงชัดเจนนะครับทุกแพลตฟอร์มเสียงชัดเจนไหมครับคนนี้ถ้าจะมีปัญหาเรื่องหูหรือเปล่าเนี่ย นะ นะครับนะแชร์ให้แล้วครับอาจารย์นะครับ FC นะครับ เราจะมาร้องไห้ทำไมล่ะโอ้โหไม่น่าแล้วออกมาช่วยคน แล้วสุดท้ายโดนหักหลัง โดนหนอนหักหลังเหมือนช่วยคนก็อย่าไปเรียกเงินสิครับจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับ ช่วยคนมันต้องเรียกเงินเลย นะฝากนักร้องผู้หญิงที่ไปออกรายการดังนะฮะช่วยคนก็ต้องเรียกไม่ต้องเรียกเงิน พี่เดพาผู้เสียหายไปแจ้งความเนี่ยเปิดคดีดิไอคอนเป็นคนแรกเลยไปกับน้องต้นอ้อเนี่ยไม่ได้เรียกเงินเลยนะค่ารถก็จ่ายเอง เนี่ยว่าจะไถวายสักขวดยังไม่กล้าเลยกลัวเดี๋ยวเขาไปออกโหนกระแสบอกพี่เดไถวายไปแล้ว2 ขวด นะครับแล้วก็ขอพยานหลักฐานก็เหลือขวด2 ใบ นะครับผมก็ยังไม่ได้ไถใครเลยว่าจะไปไถเท่าไหร่เนี่ยไถวายทั้ง2 ขวดสาพาไปนะทำคำร้องทุกข์ไปแจ้งตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับ นะครับนะฮะ นะครับนะก็ยังไม่ไถเลยว่าจะไถวาย2 ขวดเนี่ย ไถผ่านการจัดรายการดีไหม กราบเรียนท่านผู้เสียหายใครที่ผมได้ช่วยเหลือไว้ ขอวายสัก2 ขวดนะครับ <laughs> ถ้าผมจะไถเนี่ยนะ ผมไถแม่งออกอากาศไปเลยวายมาสักขวดหนึ่งพอแล้ว นะครับ ขอวายสักขวดพอนะไถแม่งออกอากาศไปเลยเอาวายสักขวด2 ขวด นะครับไม่เคยก็ไม่เคยไถครับ นะครับวันนั้นต้นอ้อมาแล้วก็ผมก็มีผู้เสียหายบางส่วนก็ระดมพลระดมผู้เสียหายก็ผ่านโซเชียลนี่แหละก็มาถึงก็ไลฟ์สดก็เรียกนักข่าวมาสัมภาษณ์เช้า 10 โมงก็พาไป กองปราบแจ้งความเสร็จแถลงข่าวกลับบ้าน นอนตกเย็นสดวายจบ นะเพราะฉะนั้น นะ ใครอยากจะ ช่วยเหลือพี่เดก็มีเรื่องเดียวครับเอาไวน์มาขวดเป็นแค่นั้นเอง นะครับพี่เดแม่งก็เป็นคนแบบนี้แหละตรงไปตรงมาถ้าเกิดอยากจะไถก็ไถแม่งออกรายการอย่างนี้แหละ ใครอยากให้ก็ให้แล้วก็ไม่มีการจะไปตบทรัพย์อะไรใครละ ใครผิดไม่ผิดก็แล้วแต่ศาลนะ ดิไอคอนก็ต้องรอศาลตัดสินวันนี้ก็ยังไม่ผิดหรอกแต่แม่งวันนี้ก็ไม่ได้มีความผิดหรอกเป็นผู้ต้องหาแม่งอายับแล้วทั้งยึดทรัพย์ทั้งอะไรต่างๆนะทั้งยึดทรัพย์ทั้งอะไรวะ ทั้งออกข่าวทั้งห้ามประกันตัวโดนแจ้งข้อหามันก็ชิบหายแล้วดิไอคอน เมื่อวานนี้จะเล่าให้ฟังผมเจอทนายเขาชื่อทนายอ๋องถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือทนายเก่งทนายวิทูลอะไรเก่งๆเนี่ยนะเนี่ยทนายวิทูลเนี่ยอายุ35 ปีเคยนะครับนะ35 ปีก็นั่งคุยกันที่ศาลแขวงพระนครใต้ผมอยู่บัลลังก์1ทนายวิทูลอยู่บัลลังก์3ก็นั่งคุยกันตั้งแต่เช้า นะ ก็คุยบอกโอ้ยน้องเก่งนะเนี่ยโอ้โหอายุ35ไปทำคดีใหญ่ขนาดนี้ นะครับนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีคนมารีดไถลูกความเขาเยอะ นะครับนะเยอะแยะเลยรีดไถแล้วก็นะไอตัวผู้ต้องหาคือนายพอเนี่ยเขาก็ได้มีการอัดคลิปเสียงถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บหลักฐานมาเยอะแยะมากมายเขารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องโดนจับ นะครับต้องโดนจับถูกดำเนินคดีเขาก็จะกลับเอาไอ้พวกเนี้ยเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะไว้ไปป้องกันตัวเขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าพี่เดมผมมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยผมก็เลยบอกว่าไอ้น้องถ้าเองมีคลิปมีอะไรนะใครไปรีดไถนะทนายความดังนักร้องข้าราชการนักการเมืองมึงแฉให้หมด มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของ ทนายผู้ต้องหาดูดีขึ้นและทำให้ภาพลักษณ์ของนายพอดูดีขึ้น ค่ะถึงแม้คุณจะเป็นผู้ต้องหาโกงประชาชนก็ไม่เป็นไรหรอกก็สู้กันไปส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าใครมารีดมาไถพวกมึง นะมึงก็ควรจะแฉผมก็เลยบอกนะบอกให้น้องเขาแฉเยอะ นะยังขอเบอร์โทรศัพท์ทนายเขาไว้เลย นะอายุ35ก็อายุพอๆกับลูกผมลูกผมก็34 35ผมก็บอกเป็นกำลังใจนะทำหน้าที่ทนายให้เต็มที่ แต่ก็อย่าไปทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำแค่นั้นแหละ นะครับนี่ก็เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เขาเล่าให้ฟังเขาบอกมีคลิปเยอะแล้วก็รู้สึกวันนี้มั้ง วันนี้แล้วพรุ่งนี้เขานัดหมายจะไปแจ้งความเรื่องกรรโชกก็คนที่เขาจะแจ้งความเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ยแม่งจะน่าจะมีแต่สองคนไง คนสองคนนะ แต่ที่แน่ๆที่ผมคุยกับเขาเนี่ยก็คือผู้หญิง ที่ไปออกรายการดังๆหลายรายการเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคนนี้โดนแจ้งความแน่นอนน่าจะโดนกรรโชก โดนกรรโชกเสร็จจะโดนข้อหารีดเอาทรัพย์ด้วยหรือข้อหาแบล็กเมล นะข้อหารีดเอาทรัพย์กับข้อหาแบล็กเมลโดนแน่ๆครับ 100% เท่าที่ผมทราบนะตัวบทกฎหมายไปไหนวะเนี่ย นะ เขาดำเนินข้อหารีดเอาทรัพย์แบล็กเมลมาตรา337 338เดี๋ยวผมขอดูนิดนะพี่เดแม่งแก่แล้วจำไม่ได้เห็นใจคนแก่ นะครับ นะครับเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะเขาจะไปแจ้งความข้อหากรรโชกทรัพย์ ตามมาตรา337ผู้ใดข่มขืนใจ นะครับ ให้ผู้อื่นยอมให้ทรัพย์สิน นะครับนะครับอันนี้แหละครับก็จำคุกไม่เกิน5ปี นะครับไม่เกิน5ปีนะแล้วก็มาตรา338ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่น เพื่อให้ได้ทรัพย์สินเนี่ยโดยขู่เข็นจะเปิดเผยความลับ นะผู้นั้นกระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์จำคุก10ปีนะ อันนี้เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะแจ้งความผู้หญิงคนนี้ที่ออกรายการดังๆเนี่ย นะครับนะส่วนเป็นใครผมว่าพี่น้องประชาชนเดาได้ไม่ยากมีคนเดียวครับพูดเก่งๆยกไม้ยกมือยกไม้ยกมือ ขายตรงตลาดแบบตรง นะครับ ขายตรงตลาดแบบตรงนะครับลีลาเขาจะไปในแนวนี้ ขายตรงตลาดแบบตรงนะครับพอจะนึกออกไหม ผมสั้นๆนะตอนแรกผมนึกว่าต้นอ้อ ผมยังโทรไปหาต้นอ้ออ้าวมึงไอ้หาไปตบซับอีกแล้วไอ้ต้นอ้อ นะคดีเก่าก็ยังถูกกล่าวหาก็ยังเคลียร์กันไม่จบเลยเนี่ยผมก็ยังบอกนะบอกหนูเปล่าพี่เด กูก็นึกว่ามึงเอาอีกแล้วเลยเนี่ยนะต้นอ้อบอกหนูไม่ได้ทำเพราะผมเองก็ช่วยเป็นทนายความให้ต้นอ้อนึกว่าแม่งมีแผลเผลออะไรมาเพิ่มอีกแล้ว กูละกระโดดหนีรายงานนี้นะครับพระกระโดดกำแพงไม่ใช่ต้นอ้อนะ ลีลาเธอนี่เหลือแดกนะขายตรงตลาดแบบตรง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 ปากเก่งปากดีจน ขนาดไปออกรายการหนุ่มกรรชัยโหนกระแสนะผมก็นั่งอยู่ด้วยหนุ่มกรรชัยยังพูดไปเสร็จแล้วแทรกขึ้นมาเลยจน หนุ่มกรรชัยบอกฟังผมก่อนฟังก่อน ผมรู้ว่าคุณกำลังพยายามจะพูดอะไรต่าง คือผมรู้แล้วผู้หญิงคนนี้เขาเกี่ยวข้องกับไอ้บริษัทขายตรงเนี่ยผมรู้มานานแล้วแล้วเขาก็เป็นกับคล้ายๆเหมือนแบบเป็นพวกชมรมอะไรพวกต่อต้านไอ้แชร์ลูกโซ่ นะครับแล้วเขาก็พยายามจะจัดการในพวกนี้ นะแล้วเขาก็เคยทำงานร่วมกับนายสอเสือ นะในสอเสือก็รู้อยู่นะคลิปเสียงว่อนไปหมดนะ เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนนะนายสอเสือเป็นลูกน้องของคนที่อยู่ในป่าในเขาอะนะเป็นลูกน้องคนในป่าในเขาสองคนเนี่ยเขาเคยอยู่นะก็เล่นการเมืองด้วยกันมานะสนิทสนมกัน นะสองคนเนี่ยมีประวัติ คนเขาลือกันว่าทำนองว่า นะน่าจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกบริษัทแชร์ลูกโซ่เข้าไปตรวจสอบอะไรต่างๆเนี้ย พอไปตรวจสอบก็มีผู้เสียหายมาร้องเรียนเอา รวมตัวผู้เสียหายมาพอหลังจากผู้เสียหายเยอะก็ไปติดต่อ ไอ้พวกไอ้บอสพออะไรพวกนี้แล้วก็ไปเจรจากัน นะครับไปเจรจากันแล้วก็มีการเรียกเงินเรียกทองอะนะ ซึ่ง คุณผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่เคยเรียกเงินเรียกทองนะผมก็ถามทนายบอสพอถ้าไม่เรียกทองก็จะจ่ายทำห่าเลย นะครับนะเจรจาก็เจรจาไปถ้าไม่เรียกเงินเรียกทองก็จะไปจ่ายทำไมทนายพอเขาไล่ผมฟัง ก็เพราะไปเรียกเงินเรียกทองแล้วสุดท้ายก็โดนไปเป็นหลัก10 ล้าน นะครับโดยอ้างว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท